รออู้ขอบคุณครับ Inside have a lot of อู้ ศีลข้อ2เขาห้ามลักทรัพย์มีศีลข้อไหนไหมที่ห้ามลักทรัพย์ พี่ไปเอามุกจากไหนมาชี้ชี้สวัสดีครับ ใช้ได้นะ แปลกชมหล่อก็เถียง ถ้าหล่อขนาดนี้พี่ต้องบอกไปบอกเพื่อนผมบอกว่าเอาผมไปอยู่ GMM บ้างนะ โอเคไหม พี่ต้องบอกเพื่อนผมให้ผมไปอยู่ GMM อ่ะ I love you เฮ้ยขอบคุณครับ เออต้องไป GMM แล้วนะ I don't see you the Labubu doll today have a work อุ๊ยพี่แนนสวัสดีครับ Have a work no in the Labubu in my rooms not here outside โอ้ขอบคุณครับเดี๋ยวมาใหม่ลุงได้ดึกๆแกก็มาสิ คิดถึง มาอยู่พัทยาแล้วไม่ได้อยู่กรุงเทพแล้วไม่เก๋สวัสดีครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับอุ้ยชี้ขอบคุณครับเพื่อนเธอเติมเน็ตแค่วีคละครั้ง พี่อย่าไปว่าเพื่อนผม คืนนี้ไม่พลาดเอาเจอเลยเฮ้ยแต่ว่าไม่รู้นะว่าดึกหรือเปล่า We Labubu tonight yeah today have I have planned to go back BKK to go back BKK maybe I'm not sure about live in TikTok ทำอะไรอยู่พัทยาอ๋อมาเต้นพี่เป็นเจ้าชายอาไทยครับ ปวดคอโอเค เมื่อคืนดีดอะไรไม่รู้ลงคลิปตี 3หมายถึงไตเติ้ลเหรอไม่ใช่ผมใช่ไหมเฮ้ยผมว่าผมไปไลฟ์ตรงนี้ดีกว่า เธอจะมีใจหรือเปล่า ใช่ใช่เพื่อนเธออะ เธอเคยมองมาที่ฉันคุณชายแท้ๆสวัสดีครับพี่ เพลงเพราะนะนอนตี 3ผมนอนเมื่อคืนที่ผมนอนกับเช้าพี่ ไปปลอบใจหน่อยใช่พี่ตูนหรือเปล่า ที่มามีข่าวคบซ้อน8คน โอ้2คนก็แย่แล้วครับซัมเมอร์สวัสดีครับหล่อแบบ ยังสว่าง หล่อแบบยังสว่างเลยเหรอ แก้มแดงๆได้อีกเดี๋ยวเข้าไปเติมแก้มก่อน พี่แพนด้าสวัสดีครับ ทำงานเหรอพี่แพนมุมนี้หล่อ โอ้ยหล่อแล้วขอบคุณครับแต่พี่เขาบอกจืดไปจืดไปต้องเติมอีก <laughs> ผมเลยหนีออกมาข้างนอกแล้วผมไม่อยากเติมแล้วขอบคุณครับเต้าหู้ หรือว่ากลับกทมแล้วยังอยู่พี่ ดีครับตูนอยู่ก่อน ตรงนี้นึกถึงพี่โน้ตอุ้ยทำงานอู้ซัมเมอร์ขอบคุณครับ พี่โน้ตพักยาวน่าจะ ช่วงนี้น่าจะ holiday เขา ดูขายความหล่อแก้มลิง เฮ้ยน้องพีคสวัสดีครับทำงานที่ไหนวันนี้ อยู่โอเชียนครับ โอเชียนสกายลิลลี่ ขนแมวติดจมูกมาจากไหนวะ พี่หล่อจังเป็นผัวหนูไหม เป็นผัวหนูพี่จะได้อะไรบ้างอุ๊ยจีน long time no see hi ทำไมทาปากน้ำเงินแบบออฟฟี่ พี่จะให้เขาด่าผมเหรอ พี่มุตาสวัสดีครับ พี่จะให้เขาด่าผมเหรอ Hi ตูน long time no see อยู่นะ ขนลุกตามไปยันนู่นเลยเหรอ หมายถึงใครอ่ะ อ๋อขนลูก ใช่ใช่ใช่มันติดจมูกไง น่าจะติดจากกระเป๋ามั้ง Long time no see มินชิ comes every month you after work go to BKK yes คืนนี้ไลฟ์ปะ เต้าตูนสวัสดีครับพี่กุ๊กน่าจะถ้ากลับทันก็น่าจะไลฟ์ครับแต่ว่าดูก่อน ถ้ากลับทันนะ ถ้ากลับทันผมไลฟ์แต่ว่าขอดูก่อน เพราะว่าวันนี้มีซ้อมต่อมินชี working now yes เดี๋ยวไปประชุมก่อนสู้ๆครับ Can you make heart size for me make heart เหรออย่างเงี้ยเหรอ ยังไงอะ ดึกมากพักก่อน ดูก่อนว่า มันจะทันไหมถ้าทันก็ แบตเหลือ30รถก็ติดอุ้ยจริงปะเนี่ย ถ้าทันก็น่าจะไลฟ์ครับ กลับไปหาส้มๆใช่ไหมใช่ต้องพาส้มๆไปหาหมอครับเพราะว่า เดี๋ยววันที่พี่ฮะ มันเลยปีใหม่มาแล้วพี่ เพราะว่าส้มๆเพิ่งไปทำหมัน ก็เลยต้องพาไป follow back แล้วก็ไปคลินิก อืมรักและคิดถึงนะคะ รักและคิดถึงมาสิมาเที่ยวสิคิดถึงลูกแหละสุดๆสวัสดีครับน้องเจเจซ้อมตลอดไม่หยุดพัฒนาเลย มันเป็นเรือใหม่อะพี่มันก็ต้องไปทวนตั้งท่อนสวัสดีครับ ทวนเรือแบบทวนเพลงใหม่ด้วยหาบ้านให้ได้ยัง รักไงพี่น้องน่ารักอ่ะพี่พศสวัสดีครับ น้องน่ารักไงก็เลยแบบก็งั้นก็เลี้ยงดีกว่าสวัสดีเตงสวัสดีครับ วันนี้ไม่เป็นจุกแล้วนะวันนี้เป็นแบบโอป้าบ้าง เรือจะเสร็จแล้วเหรอเรือน่าจะเสร็จ กลางๆสิงหาครับพี่แต่ว่าก็ต้องซ้อมไว้ก่อนเพราะว่า ไม่งั้นมันไม่ได้ทวนไง ผมสั้นมัดจุกกับไม่มัดอันไหนดีกว่ากัน ถามได้ไหม หรือว่ามันดีคนละแบบ ชอบตอนมีจุกมากกว่าเอาจริงเหรอพี่ชอบมัดจุกเอาจริงเหรอ You look good today ดีทั้งคู่ ดีคนละแบบ วันนี้หน้าเล็กอ๋อใช่ใช่เพราะว่าไม่ได้มัดจุกไง หล่อหมดอุ้ยขอบคุณครับ มัดจุกดีกว่า โอเคเดี๋ยวเข้าไปมัดจุกละ เดี๋ยวเข้าไปมัดจุกละเข้าไปมัดจุก แต่มัดจุกน่ารักชอบ เดี๋ยวเข้าไปมัดจุกละเปิดเหม่งก็หล่อ หัวโล้นเหรอพี่คิด หน้าเหมือนแฟนเรามากกว่าว้าวมาใจด้วยนะ คนในใจเยอะเปล่า ไม่มัดหรอกไม่มัดวันนี้ไม่มัดวันนี้ลองเปลี่ยนสไตล์ดูบ้าง ไปมัดเลย มัดไม่ได้แล้วมันฉีดสเปรย์ไปแล้วดิ <laughs> ร้องไห้ทำไมลูกยังไม่ได้ร้องเลยแม่ <laughs> คนมันใคร่เฮ็ดจังไดคนมันใช่ไม่ใช่ไข้พี่วายุมาไหมมาครับ คนมันใช่เฮ็ดจังไดก็รอสูไม่ได้เปิดเหม่งแต่เกือบหัวล้านอุ้ยแรงนะ แล้วทำไมเธอต้องแรงด้วยคุณเบน พี่วายุมาไหมมาครับใส่เสื้อนี้ผิวขาวกว่าเดิมอีกใช่ใช่ใช่มันขัดผิวสีเนี้ย สวัสดีครับน้ำหอมพี่มีน้องตูนคนเดียวจริงๆที่เหลือแล้วครับ ที่เหลือคือไม่บอก ที่เหลือคือไม่บอกถูกไหม มีผมคนเดียวแต่ที่เหลือเก็บไว้ก่อน Lily how you are you eating พี่อ้อมสวัสดีครับ โอ้พี่ก๊อตเหรอพี่ก๊อตสวัสดีครับพี่ Are you eating ว่าจะงอนพูดเลยมาแกล้งตูนก่อนเอ้า ไหนงั้นน่ะ ขี้งอนจังเป็นขนตาปะเนี่ย เออ จริงๆนะสาบานไม่ได้บอกแค่ออกมาฟิน ไม่ได้มาหานานเลยไปไหนล่ะไปไหนมา No not hungry maybe you eat first สีเสื้อเหมือนผ้าปูโตจีนนะพี่ตูนอ้าวแรงนะ พี่ไปไหนมาพี่ก๊อต จบตั้งแต่จบ คอนเสิร์ตไหมที่เราไม่ได้เจอกันสามีของผม พูดเหมือนผู้เลยผู้บอกเรางอนเก่งกินอะไรยังกินเรียบร้อยแล้วครับ หัวจ๋า หัวจ๋า โต๊ะจีนจะบ้า แต่ก็เหมือนอยู่ว่าไม่ได้ครับเพราะว่าดูสีผ้าดิ เห็นไหม ทำคอนรอบสองแล้ว ที่ไหนเนี่ย คิดถึงตูนแต่รักน้องกิจเดี๋ยวผมบอกให้นะพี่เจเจ ต้องโทษไอซ์ตามใจเราจนเอาแต่ใจ เสียตูน อ้าวจบไปแล้ว ทำไมผมเป็นเสียเหรอ ทรงผมได้เหรอ ทรงผมได้เหรอ ทรงเสียเหรอ เดี๋ยวผมจะต้องไปแล้วนะเพราะว่ามัน40แล้ววันนี้ผมรับลูกค้าไงผมยืนแบบยืนสวัสดีลูกค้า กินกะเพราปลาหมึกไหมไม่เอาครับทรงแฟน ทรงแฟนด้วย ปังๆนะแกบ๊ายบายเดี๋ยวอีกสัก2 นาทีเดี๋ยวผมไปละ อยากมีเสียเลี้ยงแต่ต้องแต่เกิดก่อน พี่กูโคตรปั่นอะ อยากมีเสียเลี้ยงแต่เกิดก่อนเสีย ผมขอโทษนะครับพี่กุ๊กที่ผมหลุดขำผมขอโทษจริงๆ ผมไม่ไหวจริง ว่าจะพาไปตกหมึก อ๋อ นี่ฮาว ส่วนหนูอายุเท่าเสียพี่ชอบไหม
直播吗？在直播吗？
เฮ้ยลูกค้ามาแล้วผมไปก่อนนะทุกคน ลูกค้ามาแล้วไปแล้วนะ ลูกค้ามาแล้ว เธอจะมองฉัน บ๊ายบายครับ เธอเคยมองมาที่ฉันหรือเปล่า ที่เราเป็นอยู่นั้น คืออะไร ไป ทำงานกันทำงานที่เรารัก บ๊ายบายครับ ไปแล้ว บ๊ายบายจีนบ๊ายบายครับพี่วันบ๊ายบายครับ